นี่ครับกระจกก็จะเป็นกระจกวิงเล็ตเหมือน เอ็ม ที ศูนย์เก้า ผมนะครับ ตัวนี้ แล้วรถพี่เขาจะไปใส่เป็นชิลด้วยนะครับ อ่า เป็นชิลแต่ง อันนี้ของ แซด สามร้อยหรือเปล่าพี่
ไม่ ยามาฮ่าลีดมั้ง
อ๋อ
เออก็
ว่าจะทรงมันเหมือนของ แซด สามร้อยเลยนะ กันลม เออ เวลาขี่ไวๆนะครับ ปั๊มบนจะเป็น Racing Boy ตู้ปลานะครับ ฝั่งคลัตช์เป็น Racing Boy นะครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไม้นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Gsx S หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นรถ อ่า ต้องบอกว่าเป็นสปอร์ต naked นะครับ naked bike ค่ายซูซูกินะครับ จะบอกว่าเครื่องมันเหมือนกับ Raider ก็ได้เลยนะ เครื่องมันจะเป็นตัวเดียวกันแต่ภายในอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย แล้วก็กล่องไฟเนี่ยเขาจะล็อกไว้ที่ร้อย ร้อยสามห้าไหมพี่
ใช่ร้อยสาม
ร้อยสามสิบห้านะครับ อันนี้พาพี่เจ้าของรถซ้อนมาด้วยเลยนะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นรถของพี่หนุ่มนะครับ โอเค เดี๋ยววนก่อน เดี๋ยวจะให้ดูตอนสตาร์ทนะ Easy Start นี่มันชิลจริงๆ คือไม่ต้องกดแช่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ปึ๊บ เดี๋ยวจะดับให้ดูนะ อันนี้ off run นะครับ off run ก็มีนะ Raider ไม่มี
เอา
ถ้า Raider มีก็คงดีนะ อ่า ปึ๊บ เปิดกุญแจ อ่า ประมาณนี้ โอ้ขนาดตากแดดยังไม่หนาวพี่ เอ้ย ยังไม่ร้อนอ่ะ
ใช่
มันเย็นอ่ะช่วงเนี้ย อันนี้ไฟบอกเกียร์ ตัวนี้เป็นบอกเกียร์ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นบอกความเร็วนะครับ อันนี้เช็ค ถ้าสตาร์ทถึงจะขึ้นตัวเลขเนาะ ก็คือ อ่า เลขกิโลที่รถวิ่งมา แล้วก็ตัวนี้เป็นขีดบอกน้ำมัน อันนี้รอบนะครับ ก็เข็มไมล์คล้ายกัน มี Raider จี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับตัวนี้เรือนไมล์ก็น่าจะเหมือนกันหมดเลยนะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทนะครับ เนี่ย Easy Start นะครับ ไม่ต้องกดแช่ อันนี้ trip A นะครับ trip A อันนี้จะเป็นบอกน้ำมันเนาะพี่ว่ากินเท่าไหร่เนาะ สามสี่โลลิตร โอ้ ประหยัดอยู่นะ ประหยัดครับ ประหยัด ก็ trip B นะครับ อ่า trip B อ๋อ มันจะบอกเอ่อของ trip A trip B ต่างหากด้วยเหรอพี่
มัน
โอ้โห สุดว่ะ Raider ไม่มีนะตัวเนี้ย เสียดายเหมือนกัน ก็คือเราตั้ง trip A มันจะบอกเลยว่า trip A กินประมาณนี้
อ่า
trip B ก็กินประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น เก้าหมื่น โลรถพี่ โอ้โห เกือบแสนแล้วอะ ก็ พี่หนุ่มก็ ถือว่าขี่รถมาทนมากเลยนะคันนี้ เก้าหมื่นก็ตีไปประมาณ สิบปีได้ไหมพี่ ถึงไหม
ปี รถคันนี้หกปีดิ
หกปีใช่ไหม แต่เลขไมล์มันเหมือนรถสิบปีเลย ก็ขี่คุ้มอ่ะ อันนี้เป็นบอกเกียร์ว่างนะครับ ตัว อาร์ พี เอ็ม นี่คือบอกเวลาเราเร่งรอบเราตั้งไว้ใช่ไหม สมมุติ แปดพัน รอบใช่ไหมพี่ ไฟจะกระพริบนะครับ อาร์ พี เอ็ม ประมาณนั้นนะครับ เป็น shift light อ่ะ ประมาณนี้ อ่า ใส่เกียร์เรียบร้อย รถเป็นคลัตช์มือนะครับ เวิร์บ นี่ครับ กระจกก็จะเป็นกระจกวิงเล็ตเหมือน เอ็ม ที ศูนย์เก้า ผมนะครับ ตัวนี้ แล้วรถพี่เขาจะไปใส่เป็นชิลด้วยนะครับ อ่า เป็นชิลแต่ง อันนี้ของ แซด สามร้อยหรือเปล่าพี่
ไม่ ยามาฮ่าลีดมั้ง
อ๋อ
เออก็
ว่าจะทรงมันเหมือนของ แซด สามร้อยเลยนะ กันลม เออ เวลาขี่ไวๆนะครับ ปั๊มบนจะเป็น Racing Boy ตู้ปลานะครับ ฝั่งคลัตช์เป็น Racing Boy นะครับ น่าจะมาครบเส้นเลยอันเนี้ย แฮนด์ก็เป็นแฮนด์แต่ง ตุ๊กตาแฮนด์แต่งเป็น ซี เอ็น ซี นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ออกม่วงๆหน่อย นี่ แล้วก็ ฝั่งกาดหม้อน้ำ เขาเรียกอะไร บังลมหม้อน้ำตัวเนี้ย ก็ติดเป็น Kevlar มานะครับ ติดเป็น Kevlar มา ถังน้ำมันเป็นสีบอล ตัวรถเป็นสีบอลตัดกับน้ำเงินนะครับ น้ำเงินซูซูกิจะเป็นอีกโทนหนึ่งกับ ของยามาฮ่ากับของ Honda เลยครับ จะไม่เหมือนกัน ผมว่ามันได้อารมณ์แบบดึงๆนะ รถ naked อ่ะ เขาจะไม่เน้นแบบปลายไหล จี เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยผมเคยขี่มันจะไหลกว่านะครับ ถ้าเป็นปลาย ต้นกลางจะยังไม่ดึงเท่าไหร่ ต้องลากหน่อยเนาะ สไตล์รถรอบนะ แต่ถ้านั่งสบายมากเลยอะ ขานี้ลงเต็มพื้นเลยนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เต็มพื้นทั้งสองข้างนะครับ เสียงเครื่องยังนิ่มอยู่เลยนะ ก็เสียงเครื่องรถพี่เขาก็ยังนิ่มอยู่นะครับ ยังไม่ได้ดังอะไร นี่คร่าวๆครับ มีที่ยึดมือถือด้วย จ้าบเลย แลกท้ายก็มี โอ้โห นี่คือด้านข้างรถพี่เขานะครับ มีสายเบรกถักด้วย ของอะไรเนี่ย อืม ว่าสีมันออกเขียวๆนะเนาะพี่เนาะ มันออกเขียวๆหรือเปล่า หรือว่ามันโดนแดดนานเลยเป็นอย่างเงี้ย
มัน ตอนซื้อมาแบบ เลือกสีฟ้า สีน้ำเงินนี่แหละ
อืม ให้มันเข้ากับสีรถ ตู้ปลา ตัวนี้ผมก็เคยใช้นะ ใส่เรดเดอร์ ก็ใช้ดีนะตัวเนี้ย นุ่มเหนึบดีนะครับ สเตอร์หลังก็ ใหญ่เลยนะ ถือว่าใหญ่กว่าตัวสปอร์ตอีกนะ สไตล์ naked เนาะ เป็นรถขี่ในเมือง เขาต้องทำสเตอร์ใหญ่ไว้ก่อน โอเค กลับบ้านกันครับ ไม่ลืมบอกอันนี้รถพี่เขาใส่การ์ดแฮนด์มาด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวก็เลี้ยวแต่งด้วยใช่ไหมพี่ นี่ไฟเลี้ยวแต่ง
ไฟไฟไหล
ไฟไหลด้วยนะ เออ ก็ขี่ดีนะครับ เหมาะกับขี่ในเมืองนะ ออกทริปก็เรื่อยๆชิวๆนะ แต่ว่าถ้าจะไปหมอบตามรถสปอร์ตก็ไม่ไหวนะ กล่องมันตัดเร็วนะตัวนี้ เน้นออกทริปเรื่อยๆชิวๆ มันก็ตัดให้ ต้องบอกว่าตัดเท่าๆกับตัว ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยของค่าย Honda ก็ตัดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เหมือนกันนะคันนี้ แต่ถ้าเป็น Raider กับ จี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะไม่ตัดนะ ไปเรื่อยๆเลยพวกนั้นน่ะ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ feel มันก็ได้นะ Naked Bike ก็ใส่กระจก กระจกวิงเลตนี่มันเข้าจริงๆ